ข้าพเจ้าจึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็น คนไทยมีความสุข ทั่วหน้ากัน ด้วยการให้ คือให้ความรักความเมตตากัน ให้ น้ำใจไมตรีกัน ให้อภัยกัน ให้การสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน โดยมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกัน ด้วยความ บริสุทธิ์ และจริงใจ ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้สามารถร่วมมือ ร่วมความคิดอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญมั่นคง ให้แก่ตน แก่ประเทศชาติ